วัสดีค่ะ ดานะคะ วันนี้เรามา GP กันนะคะ แล้วก็เรากำลังจะไปร้าน เดี๋ยวเราขับรถไปร้านกันนะคะ ชีวิตวันนี้ ค่อนข้างจะยุ่งนิดนึงนะคะ ไม่ได้มานานแล้ว ไม่ได้คุยกันนานแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตรีวิวที่ร้านนะคะ ว่าดาทำอะไรไปบ้าง หาร้านยังไงนะคะ อัปเดตทำอะไรบ้างนะคะ ดาทำอะไรบ้าง ดาจ่ายใครบ้างอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ เดี๋ยวเราไปถึงร้านก่อน ตอนนี้ขับรถอยู่นะคะ ที่อังกฤษนะคะ เวลาเราต้องการยาหรือว่าต้องการมาหาหมอนะคะ เราต้องโทรนัดก่อนนะคะ นัด บางคนถ้านัดไม่ได้ก็ให้เข้ามานะคะ มาแต่เช้านะคะ มาแต่เช้าเลย พอเขาเปิดร้านพอ GP เปิดนะคะ เราก็มาแต่เช้ามาต่อคิว แล้วก็สามารถ book ได้นะคะ book appointment วันนั้นได้เลยนะคะ ที่นี่จะเป็นอย่างนั้น บางที่ต้องบอกว่าต้องนัดก่อนนะคะ book ทางออนไลน์นะคะ บางที่ก็ book ทางออนไลน์ก่อน แต่ของดาเนี่ยมาขอยานะคะ ก็เลยสามารถเดินได้แล้วก็มาขอได้ แล้วก็ตอนเย็นค่อยไปเอานะคะ ค่อยไปรับยา ถึงร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวถอยรถกลับ วันนี้มีบุ๊กเที่ยงนะคะ ดาขับรถมามากกว่า10ปีนะคะ ประมาณ10กว่าปี ประมาณ10ปีนะคะ ขับรถก็เลยค่อนข้างจะคล่องนิดนึง เวลากลับไทยก็น้องก็จะให้ใช้รถนะคะ ดาก็จะใช้รถยนต์รถที่บ้านนะคะ นี่ถึงร้านแล้ว ร้าน Fish and Chips เขาจะเปิดประมาณ 11 โมงนะ ดาจะ นี่ก่อน ถึงแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดร้านก่อน ขอเปิดร้านนิดนึง เช็ครถ เช็ครถ โอเค รถคู่ใจนะคะ รถคู่ใจ รถเก่า แต่ก็ยังคุณภาพดีนะคะ ที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้าน ขอไม่เปิดเผยป้ายชื่อนะคะ เพราะว่ามันกลัวแบบ กลัวคุกคามนะคะ ตอนนี้ ดาจะล็อกประตูทุกครั้งนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วก็คือ จะบุ๊กลูกค้าคนต่อคน แล้วก็จะล็อกประตูนะคะ ล็อกประตู ทำงานคนเดียวนะคะ เดี๋ยว ยกของ อากาศเย็นมากเลยนะคะ เดี๋ยวขอใช้ตัว เดี๋ยวขอตั้งกล้องตรงนี้ หนาวนะคะ อากาศที่นี่หนาว ทำงานร้านนวดนะคะ ต้องเน้นสีดำนะคะ บางคนร้านไหน คนไหนที่เขามีเสื้อนวดก็ใช้ได้นะคะ แต่ของดาเพราะว่าค่อนข้างจะเน้นสีดำนะคะ เน้นสีดำ จริงๆร้านนวดใช้สีก็ได้นะคะ เดี๋ยวขอถอดเสื้อ วันนี้ไม่มีอะไรเยอะ ขอโหลดของแป๊บนึง ข้างใน เดี๋ยวจะไปเปิดไว้นะคะ ต้องมีน้ำประจำตัว แก้วน้ำประจำตัวทุกครั้งนะคะ สมุด เดี๋ยวจะเก็บโต๊ะคือ ที่ร้านใช้โทรศัพท์สองเครื่องนะคะ ปกติที่ร้านนวดเขาจะใช้แบบเบอร์คล้ายๆเบอร์บ้านนะคะ เบอร์ร้าน แต่ดาไม่ใช้ ที่ร้านนะคะ บางร้านเขาจะใช้เบอร์ร้านนะคะ แต่ของดาจะใช้เป็นมือถือนะคะ ดาจะใช้มือถือสองเครื่องนะคะ สองเครื่องมีประโยชน์ทั้งสองอันเลยนะคะ วันนี้ค่อนข้างจะหนาว หนาวจริง เดี๋ยวว่าจะไปเปิดฮีทเอาไว้ เดี๋ยวค่อยเปิด รอลูกค้าก่อน เดี๋ยวเราจะวางกล้องด้านล่างนะคะ ตอนนี้กล้องอยู่ด้านบน โอเค เดี๋ยวขอเปิดคอม แล็ปท็อปตัวนี้ไม่แพงนะคะ ตัวเล็ก ไม่แพง น่าจะประมาณ 200-300 ปอนด์ ก็จะประมาณ น่าจะหมื่นกว่า 20,000 ไหม ใช่ไหม เดี๋ยวขอดู ขอดูราคา ตัวเล็กนี่น่าจะประมาณ 189 นะ คิดว่านะ 42 7,000 กว่านะคะ ตัวเล็ก ตัวเล็กนะคะสำหรับใช้ที่ร้าน เพราะว่าหนึ่งคือมันสะดวกนะคะ โน้ตบุ๊กไม่จำเป็นต้องใช้เดสก์ท็อปมันก็จะถูกกว่านี้ บางอย่างมันก็จะถูกแต่ว่าเราพกพาได้ง่ายด้วยนะคะ ตัวนี้เอาไว้เปิดเพลงนะคะ แล้วก็มี speaker ตัวเล็ก speaker เอาไว้ใช้ในห้องนะคะ ถ้ามีหลายห้อง ก็ส่วนใหญ่จะเป็นห้องนู้นนะคะ ห้องนู้นก็อาจจะใช้มือถือแยกนะคะ มือถือแยก แต่ถ้ามีห้องนี้ห้องเดียว ถ้าทำงานตรงนี้ตรงเดียวก็ถือ speaker ไปไว้ข้างในได้นะคะ เพราะว่าที่ร้านเราต้องการความเงียบนะคะ ความสงบ เวลาเปิดร้าน เวลาเรามีลูกค้า เราต้องใช้ ความเงียบนะคะ เพราะว่าเป็นการผ่อนคลายให้กับลูกค้า ดาใช้เงินเปิดร้านนะคะ ดาได้ยืมเพื่อนมา 1,000 ปอนด์นะคะ ที่ร้านนี้นะคะ ดายืมเพื่อนมา 1,000 ปอนด์ แล้วก็มีรุ่นพี่ให้ยืมอีก 300 ปอนด์ ก็เป็น 1,300 นะคะ ดาก็มาจ่าย ก็คือ พอรู้ว่าร้านนี้ว่าง ดาก็มาคุยกับ landlord นะคะ ที่นี่นะคะ ประเทศอังกฤษ เพราะว่าดาน่ะเคยเช่าห้องนี้อยู่แล้วนะคะ ห้องเล็กนะคะ ดาเคยเช่าอยู่แล้วนะคะ มาประมาณ 3 ปี แล้วที่เนี่ยก็เคยมีแบบสามคนทำงานนะคะ ผู้หญิงสามคนทำงาน จะเป็นฟิลิปปินส์ คนไทยสองคน คนไทยก็จะมีทำผมนะคะ ทำผม ทำเล็บ ทำสปา ดาก็จะนวดแค่ตรงนั้นนะคะ แค่ห้องนั้น แค่วันละ ไม่ใช่สิ อาทิตย์ละ 3 วันนะคะ อาทิตย์ละ 3 วัน เริ่มแรกไม่มีอะไรเลยนะคะ คือร้านนี้ไม่มีอะไรเลยตอนที่ดามานะคะ ก็คือมีแต่ มีอันนี้อยู่แล้วเนาะ มีที่อันนี้อยู่แล้วกับของคนเก่านะคะ ห้องก็เขาทำเรียบร้อยแล้ว ดามาก็คือจ่ายเงินล่วงหน้า 1 เดือนนะคะ ที่ร้านเขาขอจ่ายเงินล่วงหน้า 1 เดือน แล้วก็จ่ายเงินล่วงหน้า 1 เดือน เขาให้ 2 อาทิตย์ฟรีนะคะ สามารถปรับปรุงร้าน กว่าจะเปิดร้านได้ก็ 2 อาทิตย์นะคะ ดาทำเองนะคะ ทาสี ดาทาสีเองเลยนะคะ ทาสี แต่อันเนี้ยเป็นของเก่านะคะ ไอ้วอลเปเปอร์เนี้ยค่ะ อันนี้เป็นวอลเปเปอร์นะคะ ด้านนี้เป็นวอลเปเปอร์อยู่ด้านหลังนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นของเก่านะคะ แล้วก็ดาก็ให้เพื่อนนะคะ มาช่วยทำวอลเปเปอร์ตรงนี้นะคะ ดาเป็นคนออกเงินหมดเลยนะคะ แล้วก็ซื้อเครื่องอะไรเอง โซฟงโซฟา อุปกรณ์ทุกอย่างเองนะคะ ทำด้วยตัวเอง แล้วก็มีสิ่งที่เพื่อนให้ช่วยนะคะ เพื่อนให้ยืมเตียงนะคะ เตียงนวด เตียงนวด แล้วก็มีรุ่นพี่นะคะ ที่เจ้าของร้านเก่าที่ดาเคยไปทำงานนะคะ ให้เตียงนวดมาหนึ่งเตียงสำหรับพับได้นะคะ ตอนนั้นดาก็ใช้ทำโมบายด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้ เตียงนวดนี้ก็เพื่อนก็ให้ยืมมานะคะ ตอนแรกยังไม่มีเตียงนวดที่ดาให้ดูในวันนั้นนะคะ ก็จะหมดไม่เยอะตอนนั้น แล้วก็เก็บเงินทุกครั้งที่ก็คือจริงๆแล้วอ่ะที่ร้านนะคะ เมื่อเราตกแต่งทำอะไรเรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์บางอย่างไม่มีนะคะ ดาต้องค่อยๆเก็บเอา เพราะว่าโอเคทำเหมือนกับว่าเราเปิดร้านก่อน เรามีเตียงสำรองสำหรับใช้นะคะ ตอนนั้นแล้วเราก็ลงโฆษณานะคะ ลงโฆษณาก็ช่วยได้เยอะนะคะ ใน Gumtree นะคะทำเว็บไซต์ ดาทำเองกับบริษัทวิกนะคะ เว็บไซต์สามารถตกแต่งอะไรได้หมดเลย แล้วก็ลิงก์กับ Google Map นะคะ ถ้าหลายคนอาจจะไม่รู้ไปจ้างเขาทำหมดเป็นเยอะนะคะ ร้านนวดบางคนไม่มีนะคะ ไม่มีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง ของดาทำเองนะคะทำเองตอนที่เริ่มที่จะทำ mobile ตอนนั้นเมื่อรู้สึกเมื่อ 7 เดือนที่แล้วนะคะ ตอนที่เจ้าของเก่าเขาจะคืนร้านเขาคือเขาจะขายนะคะ ตอนแรกเขาจะขายให้ดา 6,000 ปอนด์ 6,000 ปอนด์ตีเป็นเงินไทย 6,000 ปอนด์นะคะ ตีเป็นเงินไทยอยู่ประมาณที่ 250,000 นะคะแล้วดาไม่สามารถที่จะซื้อได้เพราะดาไม่มีเงินเก็บนะคะ ดาไม่มีเงินเก็บทำงานตอนนั้นก็คือเพราะด้วยความคือทำงานแล้วก็ใช้จ่ายไปกับลูกกับตัวเองแล้วก็ส่งทางบ้านนะคะ ดาดูแลทางบ้านด้วย แล้วดาก็ซื้อบ้านไว้หนึ่งหลังนะคะ ซื้อบ้านที่ไทยหนึ่งหลัง ซื้อบ้านกับน้อง ที่ไทยนะอุ้น้ำมูกไหลเพราะว่ามันหนาวอะวันนี้แต่งหน้าแบบเป๊ะมากเลยวันนี้ คืออยู่กับเสียงเสียงได้ไหมเดี๋ยวถอดออกมาดีกว่า เดี๋ยวต้องขออภัยเสียงได้ไหม เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวดาจะนำเสนอนะคะว่ามีอะไรบ้าง detail ว่าทำไมถึงตัดสินใจมาเปิดร้านเองนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงจะไม่ได้ยาวมากอย่างน้อยก็รู้แล้ว โอเค ดาทำเองเลยนะคะ ดาทำเองแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ detail เข้าไปคลิปหน้านะคะ อาจจะเป็น EP หน้านะคะ EP 1ก็จะ EP นี้ก็จะ มาเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะคะ เรื่องมันเยอะเนาะ เรื่องมันยาว แล้วก็สำหรับใครหรือมีประสบการณ์ต้องการเปิดร้านก็สามารถทำได้นะคะ หรือไม่ คนไหนที่อยากจะเป็นอิสระนะคะ ก็สามารถทำโมบายได้นะคะ เดี๋ยว Da มาพูดถึงเรื่องพวกนี้อีกทีหนึ่ง คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวไปกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันดีเทลใหม่นะคะ รอบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย